อะคนวันจันทร์ทุกคนฟังให้ดี คนวันจันทร์เป็นคนที่ถ้าทำงานประจำเจ้านายจะรัก ถ้าทำงานเอ่อ ที่ไม่ใช่งานประจำทำงานของตัวเองนะคะ ทุกคนวันจันทร์นะคะ ถ้าทำงานเกี่ยวกับมีเจ้านาย เจ้านายจะรัก ถ้าทำงานเกี่ยวกับมีเพื่อนฝูงบริวารที่เกี่ยวกับที่ทำงานนะคะ ที่เป็นกินเงินเดือนน่ะ ทุกคนก็จะเป็นที่รักก็จะเป็นแบบเจ้านายรักนะคะ เพราะว่าคนวันจันทร์จริงๆแล้วเป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะ แต่ให้ระวังเรื่องความเจ้าชู้ เรื่องแบบว่า ผู้ชายชอบเยอะผู้หญิงชอบเยอะอะนะคนวันจันทร์นะคะแบบหมายหมายความว่าคนวันจันทร์น่ะจริงๆแล้วจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามนะคะ แล้วก็จะมีเสน่ห์กับเจ้านาย จะมีเสน่ห์กับเพื่อนร่วมงานนะคะ เพราะฉะนั้นใช้เสน่ห์ให้เป็นประโยชน์ สังเกตดูคนวันจันทร์ถ้าได้ขายออนไลน์นะจะขายดีกว่าคนวันอื่นๆเลยนะ เพราะคนวันจันทร์เป็นคนที่มีเสน่ห์ด้วยตัวเอง แค่ป่าวประกาศขายนิดเดียวก็ขายดีขายได้ขายปัง เพราะว่าเขามีเสน่ห์พูดอะไรนิดนึงก็มีเสน่ห์ดึงดูด แค่ทำหน้าปิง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 ก็มีเสน่ห์งงไหมโอ้อีฉันนี่พูดจนตาก็เหลือก ปากก็บาน อย่างเงี้ย คนวันอังคารพูดยังไงคนก็แบบหมั่นไส้ทุกคน ต่อให้อีฉันนี่พูดหวานค้ากาค้ากายิ้ม แต่งหน้าสีชมพูอย่างเงี้ย ทุกคน คนวันอังคารนะ คือคนจะหมั่นไส้ ด้วยด้วยอะไร ทำเสียงหวานก็หมั่นไส้ ทำหน้าสวยก็หมั่นไส้ คนวันจันทร์เจ้าเสน่ห์ไม่แต่งหน้าก็สวย ไม่ใส่น้ำหอมก็หอม อีฉันนี่ฉีดสามกลิ่น วนมันสามกลิ่น อย่างเงี้ย อืม ประมาณนั้นนะคะ เปรียบเทียบให้ฟัง